ก็สำหรับคนดูที่ดูแล้ว พร้อมดูต่อ <laughs> แล้วก็ถ้าดูอยู่
ดู
นะครับผมก็
ต้องดูอีก
อย่าลืมดูอีกนะครับ เดี๋ยวกูมองหานโยบายแถวนี้แต่
เอาฝากเลยอย่างนี้ถ้า3คนเรามีพรรคสมมติเป็นพรรค NR
อ่า
นโยบายเอาเด็ดๆเลย
โอ้เหมือนเดิมผมมีต้นแบบอยู่แล้ว
ช่วงท้าย
นายกในใจผมนะเน็ก
ๆจัดไป
ทำลานยาเสพติดต้านภัยกีฬา
ดีมาก
นี่ผมชอบมาก
แล้วก็
อาบอบนวดถูกกฎหมาย
เฮ้ย
แล้วก็บอกเลยว่าทำงานแค่บ่าย 2ถึง4 โมงเย็น
อันนี้เงินเดือนขั้นต่ำ1.5 ล้าน
เอ้ยมีอะไร
ติดแอร์ทั้งถนน
เอ้ย
สวัสดิการนวดกระปู
เฮ้ย
บุหรี่ไฟฟ้าเสรี
เฮ้ย
เลี้ยวซ้ายเข้าบ้านกู
เฮ้ย
ไม่นี่บอกทางบอกทางเลย กฎหมายดีจริงๆเลย การค้าประเวณีต้องได้รับการยอมรับ
เฮ้ย
ชายไทยมีเมียได้3 คน
เฮ้ย
เมียห้ามบ่น
เฮ้ย
ถ้าบ่นจับแม่งเลย
เฮ้ยตำรวจใส่เสื้อฮาวายทำงานเฮ้ย
เดอะทอยอ่ะ
ใส่จริง
ผมร้อยตำรวจโทเดอะทอยครับ
ใช่ใช่จะได้ผ่อนคลาย
เออ
เวลาจับเราเราจะได้ไม่รู้สึกกลัว
พอมา เวลามาจับแล้วสวัสดีครับผมร้อยตำรวจ
เออ
ตำรวจ ใส่จีสติงทำงาน
เฮ้ย
จะเชื่อฮาวาย
ทหารพกหม้ออบลมร้อนแทนปืนเฮ้ย เผื่อใครอยากกินอะไรกรอบๆ
ใช่ใช่
เจ๊ลองเลย ไอ้เหี้ยยามดู
เดี๋ยว
เดี๋ยว
พี่ยามเงินเดือนขึ้น 20,000
เฮ้ยใครเฝ้ายาม24 ชั่วโมงถือว่าทำได้ดีมากเลยมอบไปเลย 300,000 โบนัสเฮ้ย
อยู่ยาว
ยาว
ยาวไปเหรอ
มันยาวไปเอาสั้นๆดิ
แต่เมื่อกี้
เฮ้ย
ยัง
เฮ้ยยังไม่พูด
จริงเชื่อไหมว่าถ้ามีกฎหมายเมียห้ามบ่นอะไรพวกนี้ก็โดนอยู่ดีอ่ะ
อืม ใช่ใช่ใช่
มึงก็จะโดนแบบ
ใช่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 
เมียเราก็จะกลายเป็นพวกแบบพาโบเอสโคบาอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า
เออ
มาเฟีย
เป็นมาเฟียอยู่เหนือกฎหมายอีกทีนึง
ข้าวราดแกง5 อย่าง40 บาท
เฮ้ย
เลิกใช้ยางรัดถุงแกงพวกกูแกะไม่ได้
เฮ้ย
ใช้เป็นตัวหนีบแทนใช่ไหมโอ้ย
เออ
เป็นทุนนี้
หิวนี่แม่งเหมือนแก้ puzzle รูบิกอะ
ใช่ใช่ต้องเปี้ยงลงพื้นให้แตกแล้วเลียตามพื้นเอา
เชื่อไหม ผมใช้ปากกัดแล้วฉีกเลยผมไม่สนแล้วอ่ะ
หนึ่งตำบลหนึ่งจุ่มไหมจ๊ะ
เฮ้ย
เฮ้ยกูกรอบกรอบทั่วไทยเฮ้ เฮ้ด้วยกัน
เอาเหรอเฮ้ย
วางยาประชาชนชัดๆ
เออ
NR จงเจริญ
เฮ้ย
ขึ้นเงินเดือนพนักงานเฮ้ยเอาเฮ้ดิ
นะ
เฮ้ดิ
เมื่อกี้เผลอหลับจริงๆโทษที
อ๋อ
ยังน่ากลัวพวกนี้ไม่ถ่ายนะมันเป็นหลักฐานมันเอาไปไอ้นี่นะ
นั่นน่ะดิ
แล้วมันบอกเคยบอกแล้วมันจะฟ้องกรมแรงงานนะ
เออ เนอะ
เออใช่ใช่ใช่พวกเนี้ย
มึงรู้หรือเปล่ากรมแรงงานอยู่ไหนอะ
ไม่รู้คืออะไรก็ไม่รู้
ไม่กรมแรงงานนี่คือเป็นองค์กรใหญ่ถ้าเล็กกว่าจะเป็นแบนแรงงาน
เออ ใช่โอ้กินเท่าไหร่ก็ไม่พอ เออแต่ถ้าเกิดกลัวกรมแรงงานไม่พอลังแรงงานไปเลยจบ
โอเคตอนนี้เราโดนกี่ข้อหา ถ้าผมได้เป็นนายก
อืม
ผมจะให้ไทยของเราเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลก
เย้
ผมจะให้คริสเตียโนโรนัลโดโอนสัญชาติมาเป็นคนไทย
เย้ แล้วให้เลโอเนลเมสซี่เป็นโค้ชเฮ้
เพื่ออะไรมันมันติ๊งตองอ่ะเอาที่มันเป็นไปได้ดิ
อันนี้มันโอเคหน่อย
อ๋อโรนัลโดเป็นคนไทยได้
ใช่สมศักดิ์โรนัลโดชื่อ
เขาชื่อพี่สมศักดิ์
คริสเตียนศักดิ์โรนัลโด
ใช่ใช่ใช่อย่างนี้เราได้ กลางแมนยูไปอีกคนหนึ่งแล้ว
ใคร
เออใคร
บราซิลอ่ะเกษมอ่ะพี่เกษม
อ๋อพี่บ่าวเกษมวิโรจน์
อ๋อพี่เกษม
มีชื่อไทยรอเขาอยู่แล้ว
ใช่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 ได้เลยได้เลยเออ